อันนี้เป็นรูปผู้หญิงที่พี่เป้เคยหลงรัก ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้
บ้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหพี่กลัวแดดเหรอ
ใช่ เฮ้ยมาแล้วดูดิ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพี่จะเล่นเก่งกว่าโอให้ดู
มาพี่มารออยู่
เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะยืนได้นานกว่ากัน
นี่เขา
พี่มาทำอะไรพี่
ไม่เล่นเซิร์ฟ
เฮ้ยเล่นด้วยพี่
เล่นได้แต่ว่ามาขี่ม้าไม่ได้ไงเนี่ย
ผมขุนแผนไงฟ้าฟื้น
อ๋อแล้วขี่มาจากไหน
ขี่มาจากกรุงเทพ
โอ้โห โคตรเวอร์ลงมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้จะไหวเปล่านะครับคุณอารักษ์บอกคราวนี้ให้ใช้ hardboard คันนี้นี่ หอมฉุยเลยกลิ่นเท้าคนที่เพิ่งใช้มา อันนี้เป็นแผ่นเซิร์ฟมาตรฐานเหรอพี่เป้
อันนี้เป็นแผ่น9ฟุต2ครับก็คือแผ่นยาวเล่นง่ายกว่า เริ่มเล่นง่ายกว่าแต่มันก็จะไม่พิ้วเท่าแต่ว่าคลื่นเตี้ยๆอย่างเงี้ยแผ่นสั้นก็จับลำบากแผ่นยาวน่าจะดีกว่า
อ๋อ นี่โดนมากี่บาทพี่เป้
อันนี้เหรอราคาเต็มมัน 16,000 ครับตามสไตล์ดาราเขาก็จะ
แพงหน่อย
แพงขึ้นไปอีก 26,000 ไม่ใช่
เฮ้ยแล้วพี่มันมีหางเดียวเหรอแค่นี้เหรอพี่เป้
มีหางเดียวมีหางเดียวหางเดียวเขาเรียกว่า single fin
นี่ทำมาจากคาร์บอนด้วย เคปหลาด้วยเหรอ
อันนี้ซื้อจากญี่ปุ่นเลย
ต้องพกหกเหลี่ยมมาด้วยเหรอ
มันเป็นของมันเองเป็นแบบบิดได้เลยบิดเข้าไปได้เลยตัว
อ๋อ ใส่แค่น็อตตัวเดียวเหรอตัวนี้ก็ห้อยไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ยผิดว่ะ <laughs> ใส่ผิดดู thank you โอ้
เออผมก็ว่าพี่เป้
ทำเป็นโปรนะใส่ผิดนี่แหละเราก็ช่วยๆอย่างนี้แหละ
ได้เป้อันนี้เป็นรูปผู้หญิงที่พี่เป้เคยหลงรัก ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้
ผมเดดล็อกนะ
เออ
ก็เป็นสเปคกูเหมือนกันนะ
หน้าเหมือนพี่โชว์เหมือนกันนะ
มีอะไรไม่เหมือนพี่ชมเออว่ะเหมือนอยู่ว่ะ โอเคเรามาเรียนกันเลยดีกว่ามา เฮฮาเฮฮาโอ้เราลงไปนอนกับทรายก็ได้เพราะอันนี้มันเลิก พายขึ้นมา ทำไง ยกแล้วโดดขึ้นไปดิโดดขึ้นไปยืนดิ
ฮะ
โดดขึ้นไปยืนเหมือนสเก็ตบอร์ดเลย เออ ผ่านแล้วครับพร้อมลงพายต่อพายต่อ ขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วดูดิ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
โอ
โอ้้
พี่จะไหวไหมอ่ะโอ้พี่อายุเท่านี้แล้วว่า
สภาพร่างกายพี่น่าจะไหวอยู่
ยากไหมมีอะไรที่พี่ต้องระวังไหมเล่นอันนี้
ไม่มีพี่
เอาล่ะ
สบายขึ้น
มันดูง่ายจังเลยอ่ะ
ง่ายๆโห
มา
ไปเลยปะ
เรายืดกล้ามเนื้อกันก่อน
ครับพี่เป้
เพราะว่าผม36แล้วครับโอ้นายก็32แล้ว
ครับพี่เป้แต่พี่โชว์ไปกันเท่าไหร่แล้ว พี่เป้พร้อมยังพี่
พร้อมแล้วพร้อมแต่ที่บ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหพี่กลัวแดดเหรอ
ใช่
โอ้โหแน่นเนาะ
แน่นแน่นแน่น
ขอบ้างไง
มาดิถอดแว่นถอดแว่น
พี่นี่มันอะไรในสารส้มหรือกันแดดน่ะ
นี่กันแดดนี่กันแดดเขาเรียกว่ากันแดดแบบซิงค์เอาเผ่าอะไร
พี่ อบริจิง
อบอริจินเหรอเดี๋ยวเติมให้ เขาเอาไว้กันพวกแบบจุดที่จะโดนแดดเยอะๆความจริงแล้วถ้าจะให้ดีต้องทาทั้งหน้า
แล้วทำไมเราทาแค่นี้พี่
กูว่าลงไปก็เละแค่นี้กำลังดี
เห็นหนุ่มๆเขาเล่นกันเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละเรายอมแพ้ไม่ได้เราต้องขึ้นบนบอร์ดสวยงามกว่าเขาแน่นอนแต่ว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวเพราะว่าเป็นครั้งแรกเราก็เลยต้องมีพี่เขามาช่วยฝึกเพิ่งยังไม่เคยเล่นเลย
ยังไม่รู้เลยสักอย่างเลย
ใช่ยังไม่
โอเค
เคยเล่นเลย
งั้นนอนลงมาบนบอร์ดนะครับ
นอนเลย
ครับผม
ตะกี้ผมขึ้นเหยียบ ไปบนเกลียวคลื่นเลยพี่ตะกี้เหมือนเกือบตีลังกา somersault เลยพี่
แล้วมีภาพไหมฮะ
กล้องกำลังถ่ายตูดพี่โชว์อยู่ <laughs> กล้องถ่ายพี่โชว์อย่างเดียวนะไม่ถ่ายโอ้เลย
ทุกครั้งที่นอนก็คือพยายามเงยหน้าขึ้น การที่เราเงยหน้าก็คือเพื่อน้ำหนักจะมาอยู่หน้า ว่ายว่ายว่ายอ่ะ1 2 3ดันตัวยืน
แน่นมาก เอ้ย
เข้าไป นั่นแหละ
โอ้โห
แล้วก็ยืนครับ
เอว 20อก35
ประมาณนี้
เดี๋ยวพี่จะเล่นเก่งกว่าโอให้ดู
มาพี่มารออยู่รอคลื่นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะยืนได้นานกว่ากัน
โอ้
เก่งมากอันนี้ชมตัวเองนะว่าเก่งมากเพราะว่าเล่นครั้งแรกก็ท่าสวยมากเอาจริงๆ
นี่คือน้องตุ้มแห่งวงการเซิร์ฟ
โอ้สิ่งที่พี่ทำวันนี้เขาจะจดจำบันทึกเป็นสถิติ
พี่โชว์คือ legend เหมือนนักมวยน้องตุ้มอันนี้คือน้องตุ้มของ surfboard
พี่ว่าถ้าพี่เล่นอันนี้ได้สเก็ตบอร์ดพี่ก็ต้องทำได้
นั้นเดี๋ยวเจอกันที่ลานสเก็ตเลยพี่โชว์สเก็ตบอร์ดยากกว่านี้นะ
เรื่องการทรงตัวเนี่ยครูเขาชมพี่เมื่อกี้ว่า โอ้หนูทรงตัวได้เก่งมาก
ผมเห็นแล้วก้นพี่เป็นลูกเลย
<laughs> กางเกงหิวนิดนึงเพราะว่ากลางวันไม่ได้
แต่ตอนเนี้ย
ยังไม่ได้กินอะไร
อาจารย์เป้ยังไม่ออกมาเลย อาจารย์เป้ยังหาเกลียวคลื่นอยู่ อาจารย์เป้พอแล้วครับพี่เป้ครับ
ครับผม
พี่บอกให้มาแต่เช้าแต่ว่าคืนนี้เหมือนสวนสยามเลยนะพี่ตอนเช้าเนี่ย
ตอนนี้ เยอะเลยนะ
ตอนนี้มาเลยจริงจังเลย
มาใหญ่โตเลย
โอ้ย
ตอนนั้นตอนเช้าไม่มาฮะ
ตอนนี้นี่คนเล่นกันเต็มเลย
ตอนนี้คนรอเต็มเลยพี่เป้
ใช่มันอันตรายเมื่อกี้เราเกือบชนนายไปทีนึงเห็นป่ะ
ใช่ตะกี้ผมมาเจอกับพี่เป้กลางทางเลย
ตีคู่ไป
ตีคู่เกือบกระแทกกัน
ผมหลบโดดคว้าบอร์ดเลย
เพราะไม่ให้มันชนกันนี่ล้มคู่อ่ะพี่เป้
บางทีมันอาจจะเจ็บได้ครับแล้วก็บอร์ดจะเสียหาย
เหนื่อยเหมือนกันเนาะพี่เล่นเซิร์ฟอะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยล้อขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลืมส่งเอาใหม่เอาใหม่
เหนื่อยเหมือนกันนะพี่เป้
เหนื่อยใช่ไหมเล่นเซิร์ฟมันพายเยอะเนาะ
ใช่พี่
เหรอ
อะไรอะ
เขาส่งให้แล้ว
คืออะไรอะ
เหนื่อยรอคลื่นไงไปเล่นนั้นนะโอ้โห
อ๋อ เดี๋ยวช่างแม่งเหรอพี่
เฮ้ยเนี่ยโอ้โหคนเล่นเพียบเลย
วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหม
เฮ้ยพี่เป็นไงผู้จัดการผม
สุดยอดไม่น่าเชื่อ
หุ่นหรือว่าทักษะ
ความ X ความ X
อ๋อ เวลาอยู่บนคลื่นบนเกลียวคลื่นเป็นไง
X มากไม่ใช่พี่โชว์ balance ดีมากครับ
พี่โชว์ดีมาก
นี่เขาจดสถิติไว้แล้วว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่ขึ้นได้ในครั้งแรก
ใช่
ของที่นี่
ใช่ ใช่
ใช่เหรอ
ขึ้นได้เป็นครั้งแรกเลยอ่ะยืนได้เป็นครั้งแรกเลยนี่เวอร์มากและคนนี้ครับเทคนิคสเก็ตบอร์ด
เจ๋งไหม
โดดกลับขา
เจ๋งมาก
โคตรโหดอ่ะอันนั้นคือโหดมากโอ้
อันนี้ เดี๋ยวรอบต่อไปจะมีสลับขาเสร็จปุ๊บต่อด้วยลังกาหน้า
ก็ผมบอกให้พี่โชว์แบบ ยกขาแบบ
เป็น
ข้างเดียว
นกกระเรียนพี่ต้องแบบ
กระเรียนเหรอ
นิดนึง
ขยายปีกอย่างนี้เหรอ
อีกทีนึงนะ
จะกลับมาอีกไหมเนี่ย
ไม่กลับมาแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
ต้องบอกว่ากลับมา
เหนื่อยเล่นเซิร์ฟเหรอ
ไม่เหนื่อยรอขึ้นเนี่ยพี่เป้เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับยังไงโอ้ก็ฝากโอ้ลั้นลาไปด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเดี๋ยวรอดูว่า EP หน้าผมจะไปไหนกันแล้วก็ขอบคุณคุณอารักษ์ด้วยอาจารย์สอน surfboard ผม
โห
พี่เป้
ครับ
ผมลาพี่แล้วเนี่ย
อ๋อบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับโทษทีติดดูนู่นอยู่
ดูอะไรอยู่
ยาวเลยยาวเลย
ดูอะไรอยู่
อ๋อดูซื้อคลื่นเนี่ย
ดูคลื่นเหรอ
ดูคลื่นดูคลื่น
โอ้คลื่นดีเหมือนกันนะ
ไปเล่นต่อ
ตอนเนี้ย
มาริโอ้ฟิตมาก พายไม่หยุดเลย
โอ้ อยากได้หมอนวดตอนเนี้ย ว่าบาอะไรอ่ะ
เข้ามาอะไร เฮ้ยขึ้นไปนั่งพักกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยออกไปตรงนู้น
ได้แต่
เอาไปนั่งพักก่อนครับสุดยอดโคตรฟิต
ยืนยากแท้บอร์ดเนี้ย